สวัสดีครับ เป้าหมาย ชีวิตครึ่งปีหลัง 2564 สำหรับชาวราศีพิจิกนะครับสำหรับสมาชิกใหม่นะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ เพื่อรับคำทำนายที่แม่นยำต่อไปนะครับ ในเรื่องเป้าหมายชีวิตนะครับ เรามี 7 ปัจจัยสำคัญที่เกี่ยวข้องนะครับ ได้แก่นะครับ ปัจจัยแห่งความสำเร็จนะครับ ปัจจัยที่ 1 จุดเด่น จุดแข็งของท่านนะครับ ปัจจัยที่ 2 ชีวิตของท่านณปัจจุบัน now เป็นอย่างไรนะครับ แล้วก็อีก 6 เดือนข้างหน้าท่านจะเตรียมความพร้อมอย่างไรนะครับ ปัจจัยข้อที่ 3 ปัจจัยที่ทำให้ท่านมีความสุขนะครับ ปัจจัยข้อที่ 4 อุปสรรคและสิ่งท้าทายที่จะพบจะเจอในรอบ 6 เดือนนี้นะครับ ปัจจัยข้อที่ 5 พลังแห่งโชคมีคำแนะนำกับท่านอย่างไรนะครับ หรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีคำแนะนำกับท่านอย่างไรนะครับ ปัจจัยข้อที่ 6 นะครับคำแนะนำจากธรรมชาติที่อยากจะบอกท่าน ปัจจัยที่ 7 นะครับ หัวใจของท่านอยากจะบอกอยากจะแนะนำอะไรท่านนะครับ ซึ่งนะครับในการทำนายเราใช้ไพ่ The Oracle ชื่อว่า Keepers of the Light นะครับ ซึ่งเป็นการรวบรวมนะครับบุคคลสำคัญของโลกนะครับ ที่ ท่านรวบรวมพลังต่างๆ พลังดีๆ พลังแห่งแสงนะครับ Keeper of the Light นะครับ มาแนะนำนะครับให้ ผู้ชมนะครับได้เตรียมตัวเตรียมใจ ได้พบกับสิ่งต่างๆ และวิธีนะการปรับตัวโดยใช้แสงต่างๆที่ ท่านมีอยู่ เป้าหมายชีวิตครึ่งปีหลัง 2564 สำหรับราศีพิจิกนะครับ เราก็ไปเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มจากนะครับ จุดแข็งจุดเด่นของท่านนะครับ จุดแข็งจุดเด่นของท่านนะครับ ท่านได้ ไพ่ The Oracle นะครับ ชื่อว่า ลดานะครับ เทพเจ้าองค์นี้นะครับเป็นนะครับร่างอีกร่างหนึ่งนะครับของพระกฤษณะนะครับ ซึ่งนะครับบอกถึงว่านะครับเป็นจิตใจนะครับที่มุ่งมั่นทุ่มเทนะครับในการทำสิ่งต่างๆให้ประสบความสำเร็จนะครับ จุดเด่นของท่านนะครับก็นี่นะครับ นะเป็นเทพองค์นี้นะครับ ซึ่งนะครับ ความหมายนะครับตรงนี้ก็คือนะครับ การที่ค้นพบสิ่งที่เรามองข้ามไปในตัวท่านเองนะครับหรือว่าสิ่งที่เรารู้สึกว่ามันขาดหายไปในตัวท่านนะครับสามารถที่จะเติมเต็มแล้วก็สามารถที่จะดึงนะครับประสบการณ์เหล่านั้นนะครับความรู้สึกดีๆนะครับหรือว่าการ เยียวยานะครับรักษา ภาวะสภาพการต่างๆนะครับ เทพธิดาลดาเนี่ยนะครับเป็น เทพธิดาศักดิ์สิทธิ์คู่กับพระกฤษณะนะครับ เป็นตัวแทนด้านจิตวิญญาณที่ส่งเสริมความนะครับ เป็นผู้หญิงนะครับมีจิตใจที่โอบอ้อมอารีนะครับมีพลังต่างๆนะครับที่ได้รับการยกย่องและทนุถนอมนะครับถือว่าเป็นคู่หูนะครับของ พระกฤษณะได้อย่างนะฮะ เต็มกำลังเลยนะครับซึ่งทุ่มเทสนับสนุนบุคคลต่างๆแน่นอนครับช่วงนี้ท่านเองนะครับจุดแข็งก็คือว่าสามารถที่จะไปช่วยเหลือบุคคลต่างๆสามารถเป็นคนสนับสนุนหรือว่าเป็นคนที่ช่วยนะครับเยียวยานะครับให้ คนรอบข้างได้เป็นอย่างดีนะครับ ด้วยความรักและความศรัทธาและความสัมพันธ์ต่างๆนะครับตรงนี้จะทำให้นะครับท่านได้รับการยอมรับจากผู้คนนะครับ เพียงเรานะครับใส่ใจเข้ามากขึ้นนะครับแล้วสิ่งต่างๆที่เราเองนะครับจะได้กลับมาย่อมมีผลอย่างแน่นอนขอให้เรานะครับ อาศัยนะครับในเรื่องของการความสัมพันธ์และความใกล้ชิดนะครับท่านก็สามารถที่จะเอาชนะใจนะครับคนที่ เป็นเป้าหมายของท่านได้นะครับจุดนี้เป็น จุดดีนะครับเป็นข้อเด่นนะครับสำหรับชาวราศีพิจิกนะครับ ต่อมานะครับ ชีวิตของท่านณปัจจุบันนะครับ ท่านได้นะครับ The Oracle ชื่อว่านะครับ เซนานอสนะครับเซนานอสเนี่ยเราจะเห็นนะครับว่านะครับ มีเขากวางนะครับมีเขา สัตว์อยู่ด้านหลังด้วยนะครับ ตรงนี้บ่งบอกถึงนะครับว่าการใช้พลังต่างๆนะครับในการรักษาในการเยียวยานะครับไพ่ตรงนี้ใบนี้นะครับ ผ้าจะเป็นสีเขียวนะครับสีเขียวนี่ก็หมายถึงการที่นะครับเราใช้นะครับพลังในการรักษานะครับเซนานอสเนี่ย มีความ ชัดเจนนะครับคือเขาเองเนี่ย เป็นเทพนะครับที่สำคัญนะครับของ ชาวไอร์แลนด์นะครับซึ่งนะครับตรงนี้นะครับก็สามารถที่จะมีความสัมพันธ์นะครับกับวิญญาณจิตวิญญาณของสรรพสัตว์นะครับหรือว่านะครับกับโลกเบื้อง ที่ผ่านมานะครับด้านบรรพบุรุษอะไรต่างๆนะครับพลังชีวิตนะครับการก่อตัวอะไรต่างๆในตอนนี้นะครับ เมื่อมีแล้วนะครับจะต้องนำไปสู่ การปฏิบัติจริงนะครับตัวนี้ณจุดนี้ก็คือว่าท่านเองนะครับมีความคิดนะครับมี ระเบียบแบบแผนอะไรต่างๆแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นท่านยังต้องนำสิ่งที่ท่านคิดนั้นนะครับไป ทำให้สำเร็จนะครับซึ่งนะครับเมื่อได้ The Card ใบนี้นะครับเซนนอสคือว่านำสิ่งที่ ท่านคิดนั้นนะครับไป แสดงศักยภาพของตัวท่านแล้วก็นำสิ่งต่างๆให้เกิดขึ้นกับ โลกนี้นะครับสำหรับท่านที่ได้การ์ดใบนี้นะครับยังหมายถึงนะครับเรื่องของการที่ เราสามารถที่จะมี บุตรหลานบุตรธิดานะครับนี้มีความเพียบพร้อมนะครับ บางท่านนะครับมี อยู่กันมานะครับสักพักหนึ่งยังไม่มีบุตรนะครับถ้ามีไพ่นี้ขึ้นนะครับก็บอกว่านะครับมีโอกาสนะครับที่จะเจริญพันธุ์มีโอกาสที่จะ ได้บุตรได้ธิดานะครับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นข้อดีนะครับสิ่งต่างๆที่ท่านคิดว่าจะไม่เจริญงอกงามก็เมื่อได้ ไพ่ใบนี้นะครับซึ่งมีด้านหลังเป็นสีเขียวนี่ก็บอกว่านะครับสิ่งต่างๆที่ท่าน ลงแรงลงทุนไปนะครับก็จะกลับมานะครับแล้วก็ทำให้เรามีความสุขนะครับ ปัจจัยข้อที่3นะครับสิ่งที่ทำให้ท่านมีความสุขนะครับ ได้ The Oracle Holy Amethyst นะครับ Holy Amethyst เนี่ย เป็น เทพ ท่านหนึ่งนะครับที่ มีประสบการณ์นะครับในเรื่องของการเรียนรู้นะครับเป็นคนที่ดูแลเปลวไฟสีม่วงนะครับช่วยให้เราปลดปล่อยสิ่งต่างๆนะครับ ออกจากตัวนะครับ Amethyst เนี่ยช่วยเรานะครับมองข้ามสิ่งที่เรากลัวอยู่นะครับหรือว่าความท้าทายที่เกิดขึ้นในอดีตนะครับสามารถที่จะเรียนรู้หรือดึง ประสบการณ์อะไรเหล่านี้นะครับมาใช้นะครับซึ่ง ในตำราทางจิตวิญญาณนะครับก็ สามารถที่จะเชื่อมนะครับ ในเรื่องของธรรมชาติได้อย่างลึกซึ้งนะครับถือว่านะครับ ก็ amethyst เนี่ยมีคริสตัลวิเศษนะครับที่อยู่ตรงหัวใจนะครับหัวใจสีม่วงนะครับพร้อมนะครับที่จะก้าวไปไกลกว่านะครับสถานการณ์ที่ มันตึงเครียดหรือว่าสถานการณ์ที่ คล้ายๆกับเราอยู่ในวงจำกัดนะครับเมื่อ amethyst ปรากฏเนี่ยก็แสดงถึงว่าเราสามารถก้าวข้ามตรงจุดนั้นได้ตรงนี้ก็จะทำให้นะครับสิ่งต่างๆนะสามารถที่จะมาสนับสนุนนะครับทำให้เรามีความสุขถึงแม้ว่าเราเองนะครับจะอยู่ในจุดที่แคบๆขอให้มั่นใจว่านะครับท่านก็สามารถที่จะ ออกจาก สถานที่นั้นได้นะครับแล้วก็สามารถที่จะก้าวข้าม ขอบเขตนะครับที่มีอยู่ณปัจจุบันนะครับสามารถที่จะออกมาจาก กล่องนะครับที่เราอยู่ในตรงนั้นนะครับก็สามารถที่จะก้าวข้ามออกมาแล้วก็สามารถที่จะมาสร้างนะครับสิ่งดีๆสิ่งใหม่ๆที่ทำให้ท่านมีความสุขได้ ปัจจัยต่อมานะครับอุปสรรคนะครับที่ท่านจะพบจะเจอในรอบ6เดือนนี้นะครับ ท่านได้ไดอาน่านะครับไดอาน่านะครับก็ เป็น เทพนะครับ ที่เกี่ยวกับเรื่องของการล่าสัตว์นะครับตัวนี้เราจะเห็นนะครับบนศีรษะของไดอาน่านะครับก็จะมีรูปพระจันทร์เสี้ยวอยู่นะครับก็หมายถึงว่านะครับบางครั้งเนี่ยในช่วงระหว่าง6เดือนนี้นะครับเราอาจจะมีเรื่องบางอย่างที่ ค้างคาใจนะครับมีเรื่องของ บางอย่างที่ยังติดติดขัดขัดอยู่นะครับแน่นอนนะครับ ไดอาน่าเนี่ยเป็นเทพธิดาแห่งการล่าดวงจันทร์ ของโรมันเลยนะครับหรือว่า เป็นที่รู้จักกันในนามของกรีกว่า อาร์เทมิสนะครับ ซึ่งก็ตรงนี้ก็ จะเห็นว่านะครับ ในด้านหลังนะครับก็จะมีความมืดมิดมีดวงดาวนะครับก็บ่งบอกว่าอุปสรรคที่เราจะเจอเนี่ยก็คือบางครั้งเนี่ยเราก็เหมือนกับ มันมีอะไรที่ปกปิดมืดมิดอยู่นะครับหาทางออกไม่ได้นะครับแต่ว่าข้อดีของไดอาน่าก็คือไดอาน่าเนี่ยเป็นเทพในเรื่องของการล่าสัตว์นะครับแม้ว่าอยู่ ในความมืดมิดนะครับเธอก็สามารถที่จะมองเห็นนะครับโดยอาศัยนะครับพลังแห่งพระจันทร์มองเห็นสัตว์ต่างๆที่อยู่รอบตัวเธอนะครับแล้วก็ในเรื่องของธนูนะครับเป็นธนูวิเศษสามารถที่จะ ยิงไปยังสัตว์ต่างๆที่เธอเล็งเข้าเป้าได้เป็นอย่างดีเพราะฉะนั้นเนี่ยก็หมายถึงว่านะครับถึงแม้ว่าเรามีอุปสรรคมากมายเพียงไรนะครับขอให้เราตั้งจิตตั้งใจนะครับไดอาน่าก็จะสามารถที่จะมองเห็นนะครับอุปสรรคต่างๆได้ชัดเจนแล้วเราก็สามารถที่จะก้าวข้ามหรือทำลายอุปสรรคเหล่านั้นไปได้นะครับขอให้ท่านมีความแน่วแน่มีความมั่นใจแน่นอนนะครับจักรวาลย่อมมีพลังดีๆนะมาช่วยเหลือท่าน ปัจจัย ข้อที่5นะครับพลัง แห่งโชคมีคำแนะนำท่าน นะหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีคำแนะนำท่านอย่างไรนะครับ ใบที่5เนี่ยนะครับท่านได้นะครับ Lady Nada นะครับ Lady Nada นี่ keyword ก็คือ Heart Awakening นะครับก็คือว่าการตื่นรู้การตื่นขึ้นสู่การยอมรับนะความรักอันศักดิ์สิทธิ์นะครับแล้วก็การให้การรับอย่างสมดุลนะครับ กล่าวกันว่านะครับ Lady Nada เนี่ยเป็น ร่างหนึ่งของแมรี่ มักกะเดลีนนะครับ ถึงแม้นะครับเธอ จะเป็นนะครับจะพลังจะต่างกันนะครับ Lady Nada เนี่ยก็จะเป็นนักบวชนะครับซึ่ง มีความรักที่ยิ่งใหญ่นะครับครั้งหนึ่งนะครับอยู่ในดินแดนแอตแลนติสนะครับเธอเป็นพลังแห่งแสงที่ช่วยปลุกนะครับให้ผู้คนตื่นไปสู่ความรักอันศักดิ์สิทธิ์นะครับซึ่งเราเองนะครับก็สามารถที่จะได้รับแสงได้รับพรอันนั้นนะครับแสดงว่าในช่วงนี้นะครับสิ่งต่างๆนะครับถ้าหัวใจของท่านเปิดกว้างนะครับเพื่อสัมผัส รับความรักหรือรับโอกาสดีๆนะครับเอาชนะความเจ็บปวดหรือบางครั้งนะครับบางคนอาจจะมีปัญหาเรื่องอกหักอะไรต่างๆหรือความผิดหวังในอดีตนะครับเมื่อได้เลดี้นาดาก็ แปลว่านะครับท่านจะมีโอกาสได้ความรักครั้งใหม่นะครับแล้วก็มีคนที่ทนุถนอมเอาใจท่านนะครับแล้วก็สามารถที่จะทำให้ท่านมีความสุขอุปสรรคต่างๆที่ผ่านมาแล้วนะครับเมื่อได้ เลดี้นาดานี่ก็บ่งบอกว่าทุกอย่างนะครับก็จะสมหวังมากขึ้นนะครับก็จะเป็นจุดเริ่มต้นนะครับเราจะเห็นนะครับ ดอกกุหลาบนะครับที่ บานสวยงามนะครับ อยู่หลายดอกด้วยกันนะครับแล้วก็ สีเนี่ยก็อาจจะยังไม่บานสะพรั่งเป็นสีแดงเหมือนดอกกุหลาบทั่วๆไปตอนนี้ก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นนะครับคือตรงนี้ความรักก็เป็น จุดเริ่มต้นใหม่นะครับแล้วก็คงต้องทำสิ่งต่างๆให้ชัดเจนนะครับให้ยืนยาวมากยิ่งขึ้นนะครับก็ความรักก็มีทั้งการรับการให้นะครับในท่านที่ มีปัญหาในเรื่องความรักก็จะเริ่มนะครับดีขึ้นดีขึ้นนะครับ ต่อมานะครับคำแนะนำจากธรรมชาติที่อยากจะบอกท่านนะครับในรอบ 6 เดือนนี้นะครับ ท่านได้นะครับเอลโมยานะครับ เอลโมยาเนี่ย ความหมายนะครับ keyword ก็คือว่านะครับการตระหนักรู้ตื่นรู้ในปัจจุบันนะครับการ ตื่นขึ้นนะครับการ ว่านะครับสิ่งต่างๆสิ่งดีๆธรรมชาติเนี่ยอยู่กับคุณแล้วนะครับก็สวมชุดต่างๆเพื่อปกป้องนะครับแล้วก็รักษาความรักที่มีโอมายาเนี่ยเป็นชื่อนะครับที่เกี่ยวกับการปกป้องนะครับความเป็นตัวตนนะครับเป็นผู้ชายที่ตระหนักถึงจิตวิญญาณที่เกิดในครอบครัวที่มีอำนาจนะครับที่ปกครองที่ แคว้นแคชเมียร์นะครับเชื่อกันว่านะครับ เอลมอยาเนี่ย อธิษฐานวิงวอนนะครับ ให้สรรพสิ่งนะครับหยุดลุกรานหยุด ทำร้ายผู้คนนะครับทำให้สามารถที่จะขจัดปัดเป่าพลังงานไม่ดีต่างๆออกไปได้นะครับตรงนี้ก็ถือว่านะครับ เป็นเวลาที่ดีนะครับที่ท่านสามารถที่จะป้องกันนะครับพยันตรายอะไรที่จะเกิดมาได้ด้วยตัวท่านเองนะครับรวมถึงตอนนี้ก็เป็นเวลาที่จะต้องชำระ พลังอะไรต่างๆเพื่อเตรียมพร้อมที่จะ ไปต่อนะครับคือสำคัญก็คือเราต้องมีจิตที่ แน่วแน่และมั่นคงนะครับแล้วก็ พลังแห่งแสงอะไรต่างๆก็จะสามารถที่จะปกคลุมเราห่อหุ้มเราเหมือนด้านหลังนะครับเราจะเห็นนะครับเส้นแสงของเอวายาเนี่ยนะครับมีเส้นลากมากมายตรงนี้ก็หมายถึงว่าเมื่อเราเองเผชิญสิ่งต่างๆที่มันไม่เหมาะไม่ควรนะครับหรือว่าสิ่งต่างๆที่ทำให้เราเกิดความกลัวนะครับการที่ได้พลังดีๆเหล่านี้นะครับจะช่วยให้เราลดความเครียดลดความกลัวลงนะครับอันนี้เป็น สิ่งที่ธรรมชาติอยากจะบอกท่านในรอบ6เดือนนี้นะครับ ปัจจัยต่อมานะครับหัวใจของท่านอยากจะแนะนำอะไรกับท่านบ้างนะครับหัวใจของท่านนะครับ ท่านได้การ์ด เมลชิกซิเดกนะครับเมลชิกซิเดกนี่ก็เป็นเทพองค์หนึ่งนะครับ ที่นะครับเกี่ยวกับในเรื่องของ ความศรัทธานะครับความที่สามารถที่เรียนรู้นะครับในสิ่งต่างๆนะครับท่านมีโอกาสนะครับที่จะได้ไปอบรมไปศึกษาอบรมในสิ่งใหม่ๆที่ท่านยังไม่เคยเรียนรู้นะครับหรือว่าการศึกษา ในระดับที่สูงขึ้นนะครับบางท่านก็อาจจะไปต่อปริญญาโทปริญญาเอกนะครับตรงนี้เพื่อการพัฒนา ความรู้ที่มีนะครับแล้วก็สามารถที่จะเรียนรู้นะครับจากประสบการณ์นะครับแล้วก็นำมาเติมเต็มนะครับให้ชีวิตก้าวหน้านะครับสามารถที่จะคำนวณคิดคำนวณอะไรต่างๆได้เพราะว่า เทพองค์นี้ก็คือเป็นเทพเกี่ยวกับเรื่องของการ พวกเลขาคณิตศาสตร์อะไรต่างๆนะครับดวงดาวเราก็จะเห็นนะครับว่าด้านหลังนะครับของศีรษะเทพองค์นี้ก็หมายถึงนะครับเรื่องของการคิดคำนวณนะครับมีรูปดาวนะครับเป็นดาวโบราณนะครับ ทำให้นะครับท่านจะมีการเรียนรู้มากขึ้นนะครับการรับรู้นะครับเป็นบทเรียนสามารถที่จะนำมาประยุกต์ใช้นะครับในปัจจุบันนะครับก็ถือว่านะครับเป็นช่วงแห่งการเรียนรู้นะครับแล้วก็เป็นช่วงที่ท่านนะครับอาจจะได้มีโอกาสนะครับเข้าวัดฟังธรรมนั่งสมาธินะครับเพื่อเชื่อมต่อแสง แห่งเทพองค์นี้นะครับชื่อว่า เมลคิสเอเซกนะครับก็คือตรงนี้ก็จะทำให้ท่านนะครับขยายความรู้ขยายความคิดต่างๆให้กว้างขึ้นนะครับ นี่ก็เป็นนะครับ7ปัจจัยนะครับ แห่งความสำเร็จเป้าหมายชีวิต